Yeah, boy.
จากสมการและความเป็นไปได้ทางทฤษฎี ตอนนี้ผมปาระเบิดขึ้นไปบนบ้าน ซึ่งระเบิดโดนศัตรู down ไปแล้ว 1 ตัว แล้วก็เจ็บอีก 2 ตัว ซึ่ง damage ที่ผมคำนวณออกมาได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวแรกเลือดจะเหลือ 18 ตัวที่ 2 เลือดจะเหลือ 130 แล้วปืนลูกซองที่ผมใช้จะเป็นลูกซอง Evo นะครับผม มี 5 นัด ใช่ครับ ตัวที่เหลือเลือด 18 โดนแค่เม็ดเดียวก็ down แล้ว แล้วตัวที่ 2 ที่เหลือเลือด 130 จากการคำนวณของผม ถ้าเขาไม่ใส่เกราะโดนเม็ดเดียวก็จะโดน damage ไป 156 ถ้าเป็นเกราะ 1 ก็จะโดน damage ไป 102 ถ้าเป็นเกราะ 2 ก็จะโดน damage ไป 78 ถ้าเป็นเกราะ 3 ก็จะโดน damage ไป 48 ถ้าเป็นเกราะ 4 ก็จะโดน damage ไป 42 ครับผม ใช่ครับ แค่ 4 นัดก็เพียงพอที่จะฆ่าตัวที่ 2 ได้แล้ว ซึ่งเวลาที่ผมจะวิ่งขึ้นไปยิงศัตรูเนี่ย มันเร็วกว่า 3 วิแน่นอนครับผม เพราะว่าการที่เราจะชุบเพื่อนขึ้นมาเนี่ย มันต้องใช้เวลาในการชุบ 3 วินาที จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน
ปัง ปัง ปัง
200 IQ